เจ็บไหม
ออกยัง
ยังไม่ออก เจ็บไหมแม่ถาม
เดี๋ยวไปเอา
ไม่มันเจ็บไหม
อ่าไม่พ่อดูตรงนี้ดิ
มันเจ็บไหม ไม่เจ็บเออไหมถ้าไม่เจ็บนะ
เดี๋ยวหนูรอรอหนูแป๊บนึงนะ
เออ เอาไปดูเลย
รอหนูแป๊บนึง
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เออ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะเป็นวันแรกที่เราก็จะมาถอนฟันค่ะ
ถอนฟันเองใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าหน้าหน้าพี่ตาเป็นไงทำไมแดงๆอ่ะ
เพราะว่าฟันหนูโยก
มันเป็นอะไร
เหมือน
เป็น
นะแม่
ภูมิแพ้ใช่ไหม
ผื่น
เป็นเป็นผื่นเพราะว่าหนูไปกินเยลลี่อะไรก็ไม่รู้ของคุณแม่
อ่าเหมือนภูมิแพ้ อืม ไหนลองฟันให้พ่อดูดิไหนไหนฟันตรงไหนอ่ะเออเออไหนลองโยกให้พ่อดูดิ เนี่ยเห็นไหมครับโยก โยกละ
ย่อเพราะว่าฟาซี่มันกำลัง
มา
ตอนนี้
แล้วนี่ค่ะ
เจอ
นาย
กระดาษค่ะ
พ่อ
ไม่ต้องเรียนหมอฟันก็ถอนได้
นะครับ เดี๋ยว
เตรียมตัวพี่ตาถอนนะครับถอนไปเดี๋ยวไปดู
นะครับถอยไป
ไปดูน้องสิ
อย่ากระแทก
เดี๋ยวแม่จับอย่ายังไม่ได้จับ
นะครับ
เดี๋ยวแม่ดูก่อนว่า
เออเออ
เดี๋ยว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 
ดูดิจะได้ไหมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บไหมเมื่อกี้ไม่เจ็บใช่ไหมก็ยังไม่ได้ดึงเลย
อืมไม่เจ็บ อืมยังไม่เจ็บ
เดี๋ยวแม่ดูก่อน
ดูนะครับ ปั๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ไหม
เดี๋ยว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 นิตาดูสิลูกแต่มันโยกเยอะแล้วนะ
อืม
ดูสิโยกแบบใกล้หลุดแล้วอ่ะไหนดูนี่นิตาเจ็บไหมเมื่อกี้เจ็บไหม
อ้าปาก
ไม่หนูจะบอกน้องๆว่านะคะ
ไม่นิตาเจ็บไหมถ้าเจ็บ
จะบอกน้อง จะมาบอกน้อง
ถ้าไม่เจ็บถ้าไม่เจ็บก็หันมาแม่จะออกแรงแล้วเนี่ยแม่จะกึดเลยนะ
เออ ปั๊บ
เจ็บไหมเจ็บไหมยังไม่ออกเจ็บไหมแม่ถาม
ออกยัง
เดี๋ยวไปเอา
ไม่มันเจ็บไหม
อ่าไม่พ่อดูตรงนี้ดิ
มันเจ็บไหมไม่เจ็บเออไหมถ้าไม่เจ็บนะ
เดี๋ยวหนูรอรอหนูแป๊บนึงนะ
เออ เอาไปดูเลย
รอหนูแป๊บนึง
มา
เลือดไหลแล้ว
เออเร็วเร็วเร็วเลือดไหลแล้วมา
ไหนดูดิ เออนั่นแหละมันจะออกแล้วลูก
มา
ไหนดูดิ ไหนดูดิเออ
มาเร็วเร็ว
เอาเร็วๆมา อีกนิดเดียว ดูหน้า ดูหน้าแล้วครับดูหน้าครับ
มาเร็ว
จะสำเร็จไหมครับวันนี้ครับ
เลือดไหลแล้วเหรอเออว่ากึดอีกกึดเดียวมา
เออมาเร็วๆมามามา
คันมีครีมนี่ไม่เอาครีมดึงออกให้เลยมีครีมไหม มาเร็วๆเจ็บเหรอถ้าเจ็บก็ไม่ทำ
เจ็บ
เจ็บหรือกลัวเฉยๆไม่แต่เมื่อกี้บอกว่าไม่เจ็บ
เจ็บ
อืมฉัน
รอให้มันหลุดเองหนูจะโยกไปโยกมาเอง
โอเค อ่าถ้าเขาอยากจะนั้นก็
ไม่งั้นพรุ่งนี้ไปหาหมอไหมล่ะไม่ให้หมอออกให้ไปกับแม่แม่จะไปเปลี่ยนฟันด้วย
ก็ไม่เป็นไร ไปหมอออกให้ดึงให้แป๊บเดียว
แม่ไปเปลี่ยนสีฟันด้วยไปไหม
แสดงว่าวันนี้เป็นไงลูกไม่สำเร็จใช่ไหมคะไหน
เดี๋ยวถ้าตอนหนูโยกโยกโยกวันนี้เรามาหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะถ่ายคลิปใหม่โอเคไหม
เมื่อกี้นี้หลังจากที่
อาบน้ำเสร็จ
เออพ่อพี่นิตา ปล่อยให้แม่อะไรนะถอนฟันแล้วใช่ไหม
ใช่
บังเอิญว่าพี่นิตาไม่กล้าใช่ไหมเออเสร็จแล้วเราก็ว่าจะหยุดถ่ายเพียงเท่านี้ทีนี้พ่อไปอาบน้ำแป๊บเดียวแม่บอกว่าเฮ้ย
ไม่รู้ใช่ไม่กล้า ฟันหลุดแล้ว
ใครเป็นคนทำ
หนูทำเอง
ไหนดูดิ เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูเดี๋ยวยิงฟันก่อนเออเดี๋ยวพ่อขอซูมก่อนโอ้โหนะครับ
นี่ไง คือไม่ร้องไม่อะไรเลยนะ
ไหนขอดูฟันสิ
หนูจะบอกว่าหนูไม่หนูไม่ได้ดึงนะคะเพื่อนๆหนูแค่โยกไปด้านหลังเพียงเท่านี้
เหรอ
ออกเลย
ไหนไหมพ่อดูดูฟันดิ
ออกคาปากเลย
ไหนฟัน ไหนมาดูดิ ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เออโอ้โห เห็นไหมครับฟันพี่นิตา
ก็จะบอกคือว่าแม่คือทำอะไรไม่ได้เลยนะคะแม่บอกว่าแม่เป็นมือถอนฟันถอนฟันได้ถอนฟันก็เดียวที่จริงอ่ะแม่ดึงแล้วใช่ไหมดึงแล้วมันไม่ออกเลย
เออ
ดึงแล้วมันไม่ออกพอหนูโยกไปโยกมาทีหนูอาบน้ำเสร็จ เฮ้ยหนูไปแปรงฟันอะไรนะทำให้มันอะ
ไหน
อะไรอ่ะพ่อ แล้วแม่มันหลุดออกเพราะว่า
มันโยก
ในในที่แปรงฟันใช่ไหมคะมันก็จะ สั่นไปสั่นมาสั่นไปสั่นมาเนี่ย
อ๋อไอ้ที่แปลงที่พ่อซื้อให้เหรอ
ใช่ค่ะแบบแป้งแบบญี่ปุ่นนะคะมันจะมีโค
แปลงญี่ปุ่น
มันมันจะมีโครงขึ้นมาเล็กๆแล้วก็มีที่จับให้ให้แบบเนี้ยให้แปรงแบบเนี้ยเอาเข้าปากแต่ไม่ต้องแปรงด้านไปด้านมาเนี่ย
เออเออโอเคเออเออเออ
ทางนี้ เนี่ยค่ะ แล้วพอหนูไปเจ้าหน้าไปปุ๊บ
อืม
ปรากฏว่าหนูเสียสภาพเสร็จ หนูก็มาโยกไปข้างหลังปรากฏว่าหนูไม่ได้ดึงนะหลุดเอง
หยุดเองเลย
เก่งอยู่นะ
ดีใจไหมคะ
ดีใจมาก
โอเคดีใจอันนี้เป็นฟันซี่
ซี่
อัน
ถอนเอง
น้ำนม
อันนี้เป็นฟันซี่แรกที่ถอนเอง
ซี่แรกที่ถอดเอง ถอดเอง
ที่เหลือหมอถอนให้
แต่ว่า เจอที่เหลือหมอตอนไหนโชว์ฟันที่หมอถอนให้ดิ โอ้โหได้เบิ้งดิ
แล้วก็ฟันที่นี้
เออดูดิฟันผุเนี่ยนะครับน้องๆอย่าไปกินขนมนะเห็นไหมถ้ากินขนมแล้วไม่แปรงฟันจะเป็นฟันผุเหมือนพี่นิตา
จะเป็นเหมือนหน
เออจะเป็นมันโอเคพอแล้วสำหรับวันนี้นะครับก็เอาใจช่วยพี่นิตาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ู
แล้วก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
ต่อไปเออกดกดกดไลค์กดแชร์ให้พี่นิตากับนาข้าวด้วยดูดิ
ให้ พี่นิตาด้วยนะคะ
เดี๋ยวดิดูสองตัวนี้ดิเอ้ยทำอะไรกัน
พี่หนูจะบอกอะไรเลยนะคะว่าเป็นคลิปแรกที่หนูถอดฟันเอง
อืมพี่หนูถอนฟันเองใช่ไหม
เพราะว่าคลิปต่อไปใช่ไหมคลิปที่อันนั้นอ่ะให้คุณหมอถอนให้หมด
<laughs>